สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาขายเครื่อง Samsung A21 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,390 นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เวอร์ชันเครื่องเนี่ย จะเป็นเวอร์ชัน11 นะคะ แล้วก็ ความจำจะอยู่ที่ 64 นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวเครื่องนะคะ จะแถมฟิล์มให้นะคะ เป็นฟิล์มไฮโดรเจลนะคะ แล้วก็แถมเคสให้นะคะ แล้วก็เช็คเครื่องนะคะ อันนี้เช็คทัชสกรีนหน้าจอนะคะ อันนี้วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้จะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ วาดไปเลย ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ แล้วก็สีจอนะคะ นี่นะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮม กดได้นะคะ แล้วก็ต่อไปชาร์จไฟนะคะ นี่นะคะชาร์จไฟเข้านะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ อันนี้ชาร์จไฟเข้า 1.3 นะคะ แล้วก็สัญญาณซิมนะคะ สัญญาณซิมขึ้น 2 ขีด สัญญาณ Wi-Fi ขึ้น 4 ขีดนะคะ แล้วก็บลูทูธเปิดใช้งานได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็น Wi-Fi แล้วก็บลูทูธนะคะ บลูทูธเปิดใช้งานได้นะคะ แล้วก็ต่อไปปุ่มล็อกนะคะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ต่อไปปุ่มเพิ่มเสียงปุ่มลดเสียงนะคะ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มเพิ่มเสียงก็กดได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวเครื่องสั่นทำงานนะคะ แล้วก็ต่อไปสแกนนิ้วสแกนหน้านะคะ อันนี้สแกนลายนิ้วมือนะคะ แล้วก็ต่อไปสแกนหน้านะคะ สแกนนิ้วสแกนหน้าได้นะคะ ต่อไปเป็นกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็ค อันนี้กล้องหน้ามันจะมัวนะคะ บันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็ค บันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหล เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหล เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็ค แล้วก็ต่อไปแฟลชนะคะ แฟลชใช้งานได้นะคะ แล้วก็ต่อไปเช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ อันนี้ลำโพงบนเสียงออกนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ตอนโทร เซ็นเซอร์ตอนแนบหูดับนะคะ แล้วก็ลำโพงล่าง
ทั่ว ฟังข้อความซ้ำ กดเครื่องหมายดอกจัน ท่านไม่ทำรายการภายในเวลาที่กำหนด กรุณาทำรายการอีกครั้งนะครับ
ลำโพงบนเซ็นเซอร์ ลำโพงล่างใช้งานได้นะคะ แล้วก็รอบเครื่องนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ รอบเครื่อง ก็จะมีรอยตามมุมนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ตรงถาดซิมนะคะ มันจะหัก ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ